สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ครับวันนี้เรา จะพามาติดตาม ผึ้งโพรงป่าครับที่ เรา เอามาเลี้ยง ไว้ครับวันนี้ครับ อีก หนึ่งรังครับ ที่เราเอามาเลี้ยงไว้ วันนี้เรามาติดตามดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ ผึ้งโพรงป่า เราไปเก็บมาจากป่านู่นครับ ผึ้งรังนี้ครับ ก็คือ เราเอาหีบไม้ตรงนี้ไปไว้ที่ป่า พอมันเข้าเราก็เก็บเอามาครับเราก็ไปยกลังมา เอาไว้ตรงนี้ครับทำอย่างนี้ทำลักษณะอย่างนี้ครับข้างล่างเป็นน้ำครับ กันพวกแมลงครับ กันพวกแมลง แล้วก็เอาไว้ให้ผึ้ง กินครับกินน้ำครับดื่มน้ำ ครับรังนี้ครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เข้าสู่ฤดูกาล ที่จะใกล้เข้ามาแล้วครับในการที่จะเก็บ น้ำผึ้งโพรงป่าครับเดือนเมษาครับ ผึ้งโพรงป่าก็ เราเก็บได้ปีละครั้งครับ ปีหนึ่งก็เก็บครั้งหนึ่งครับไม่ได้เหมือนผึ้งเลี้ยงครับ ผึ้งพันธุ์ครับพวกผึ้งพันธุ์ ผึ้งที่เขาเพาะพันธุ์จากศูนย์วิทยาศาสตร์ผึ้งพันธุ์ครับเขาเรียกผึ้งพันธุ์หรือสั่ง มาจากต่างประเทศนั้นเขาเรียกผึ้งพันธุ์ครับ ที่เขาเอามาเลี้ยงอันนั้นเก็บทุกเดือนครับ เดือนหนึ่งเก็บ2 ครั้ง15 วันเก็บ15 วันเก็บครับ แต่ผึ้งโพรงป่านี่ไม่ได้ครับ ผึ้งโพรงป่านี่จะ เก็บปีละครั้งครับ เดือนเมษาเราเก็บครับ เขาเรียกน้ำผึ้งเดือน5ครับ ครับ เรามาติดตามดูครับรังนี้ครับดู ครับ รังนี้ขยันมากเลยครับดูสิแม่ ไอตัวผึ้งโพรงป่าครับบินเข้าบินออกครับผึ้งงานครับ โอ้ขยันมากครับเยอะมากครับบินเข้าบินออก ครับอันนี้ก็ เป็นอีกรังหนึ่งครับเนี่ยครับ ครับเรามาดูอีกรังหนึ่งครับ รังนี้เราเพิ่ง รังนี้เราก็เพิ่งเก็บมาเหมือนกันครับรังนี้ นะครับ ครับ รังนี้ก็ขยันเหมือนกันครับ เป็นรังที่เราเพิ่งเก็บมาเมื่อคืนนี้ครับรังเนี้ย ดูครับ อยู่ ไม่ใกล้ไม่ไกลห่างจากกันนิดหน่อยครับสองรังนี้ เนี่ยครับนี่รังหนึ่ง รังหนึ่งครับ ก็ รังนี้ถ้าเต็ม ถ้าเมษานะ เต็มรังก็จะได้ประมาณ10 ขวดครับ เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าเต็มรังเนี่ย รังไม้นี่ครับ หีบไม้นี่ครับก็จะได้ประมาณ10 ขวดครับ สองรังนี้ถือว่าเป็นรังผึ้งที่ขยันครับ มีโอกาสครับได้10 ขวดครับ ถ้าเต็มรังไม้นี้ได้10 ขวดครับ ครับ ครับ ก็ ว่างๆเราก็ทำ เป็น เสริมไปรายได้เสริมครับ ไม่ยากครับไม่ได้เลี้ยงอะไรครับแค่ เอารังไปวางไว้ที่ป่า ตีนเขา ที่ป่า พอผึ้งฤดูผึ้งอพยพแล้วผึ้งก็จะเข้าไปครับ ช่วงนี้แหละครับ จริงๆแล้ว ช่วงผึ้งย้ายรังอพยพรังแยกรังพวกนี้ จะเป็นช่วง พฤศจิกาธันวาครับ บางทีก็เริ่มย้ายตั้งแต่เดือนตุลาครับเดือนตุลาเพราะว่า ปลายฝนครับ ปลายฝนก็เพิ่ง จะเริ่มที่จะ ย้ายรังครับ ปลายฝนแล้วก็ ต้นฝนครับที่ผึ้งจะทำการ ย้ายรังครับ ช่วงนั้นที่เราจะต้องเอาหีบไปวาง เพื่อให้ มันเข้าครับ ครับ ส่วนทำอย่างไรถึงจะให้ผึ้ง เข้าหีบรังของเราเนี่ยก็จะมีเทคนิคนิดหน่อยครับ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะ มาบอกเล่าให้ฟังครับวิธีการครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ